มาครับ วันนี้สั่งของมาจาก TikTok นะครับผม เป็นสินค้าการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับผม เป็นหีบห่อประมาณนี้นะครับ แกะดูว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ แกะดูเพื่อดูของ ก็สินค้าก็จะไม่มีซองไม่มีอะไร ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนลดต้นทุนนะครับผม ก็ไม่มีคู่มือไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานเป็นยังไง ก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ คมไหมอ๋อก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับผม ตัวนี้คือเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น2ระบบมันจะมีเห็นไหม มีรอยนะครับ เนี่ย มีรอยนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ขี้เหร่มาก ก็ราคาถูกดีครับ ทีนี้เราจะไปตัดดูนะครับก็ถือว่าตัดดีระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปตัดต้นอื่นดู ต้นไหนดีครับ ต้นไหนดี หาต้นตัดก่อนโอเคนะครับ นี่จะเป็นมะนาวนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดง่ายมาก เนี่ย ตัดง่ายจริงๆครับ ปั๊บ ปั๊บ ก็การตัดก็ถือว่าแบบโอเคมากครับ ก็คือแบบสวยเลยครับไม่ใช่ก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ล็อกไว้นะครับ ทีนี้เราไปเช็ดทำความสะอาดก่อน โอเคนะครับ ก็คือแบบสวยมากครับ